สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะนำเสนอวิธีการออกเลข Token นะครับ เพื่อนำไปใช้ในระบบการส่งข้อมูลเข้าไปใน Line นะครับ โดยใช้บริการของ Line Notify นะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องมีนะครับก็คือ Line Account นะครับ Line Account ก็คือ Account ที่ใช้สำหรับในการแชทนะครับของแอป Line นั่นเอง เราต้องมีนะครับ ซึ่งมันจะผูกกับเบอร์โทรนะครับ 1 มือถือก็คือผูกกับ 1 เบอร์โทร เมื่อเรามี Line Account แล้วนะครับ ให้เราทำการลงทะเบียนนะครับ อีเมล ว่า Line นี้ใช้อีเมลอะไร และรหัสผ่านคืออะไร ซึ่งเราจะนำอีเมลอันนี้และรหัสผ่านนี้ไปล็อกอินที่หน้าเว็บนะครับของ Line Notify เพื่อออกเลข Token ต่อไป ต่อไปมาดูขั้นตอนของการลงทะเบียนอีเมลในแอป Line นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Line จากนั้นมาที่หน้าจอหลักครับ กดไอคอนรูปบ้าน แล้วกดที่ไอคอนฟันเฟืองนะครับ ด้านบน ก็จะเป็นการเข้ามาที่เมนูตั้งค่า จากนั้นเข้าที่เมนูบัญชี เราก็จะเห็นหน้าจอเนี่ยอันนี้นะครับ หน้าจอที่ 3 เข้าหัวข้ออีเมลนะครับ ตรงนี้นี่แหละครับ เราสามารถกำหนดอีเมลที่เราจะใช้งานนะครับ หรือผูกกับ Line ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนมือถือเราสามารถล็อกอินด้วยอีเมลได้นะครับ ข้อมูลต่างๆ เพื่อนและการแชทก็จะไม่หายไป ให้เราคลิกที่อีเมลนะครับ จากนั้นก็มาหัวข้อเปลี่ยนอีเมลนะครับ ก็ใส่อีเมลที่เราใช้นะครับ สามารถใช้งานได้เข้าไป เสร็จแล้วก็มาหัวข้อนะครับ รหัสผ่าน ให้เรากำหนดรหัสผ่านที่ต้องการใช้กับอีเมลนี้นะครับ เพื่อสามารถนำไปล็อกอินเพื่อออก Token นะครับ หรือล็อกอินเพื่อใช้ใน Line บนเครื่องคอมนะครับ Line บน PC ได้ด้วย หลังจากที่เรากำหนดอีเมลและรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่า ลงทะเบียนแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการ ลงทะเบียนอีเมลและรหัสผ่านในแอป LINE นะครับ เราก็นำอีเมลและรหัสผ่านนี้ไปล็อกอินที่หน้าเว็บของ Line Notify ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือให้เราเปิด โปรแกรมเบราว์เซอร์นะครับ จะในมือถือหรือ PC ก็ได้นะครับ ให้ค้นหาคำว่า Line Notify นะครับ เมื่อได้ผลลัพธ์มาแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปใน เว็บไซต์ของ Line Notify นะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นนะครับให้เราคลิกเข้าสู่ระบบนะครับหรือล็อกอิน ใช้อีเมลนะครับและรหัสผ่านที่เราลงทะเบียนไว้กับแอป LINE ในการล็อกอินเข้าระบบนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มเข้าระบบ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างนะครับ ข้อความให้ยืนยันตัวตนนะครับ เขาก็จะส่งตัวเลขนะครับ4ตัวนะครับ เข้าไปใน LINE ของเรา ให้เราเข้าไปใน LINE ในมือถือนะครับ แล้วกด รหัสนะครับตามตัวนี้นะครับ ถ้าถูกต้องก็จะล็อกอินได้ ถ้าไม่ถูกก็จะล็อกอินไม่ได้นะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่เมนูหน้าของฉัน หรือ My Page นะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านล่าง จะเจอหัวข้อ ออก Access Token นะครับ ให้กดปุ่มนะครับสีเทาๆนี้เลย จากนั้น ให้เรากำหนดชื่อครับว่า ตัว กิจกรรมที่เราจะทำนะครับ อย่างเราทำเนี่ยออกรายงาน นะครับ ของโปรแกรมฟิตเนสนะครับ เราเขียนรายงานฟิตเนสนะ จากนั้นก็มาเลือก Account นะครับ หรือกลุ่มที่เราตั้งเอาไว้แล้ว เพื่อจะส่งรายงานเข้าไปในกลุ่มนะครับ จากนั้นกดปุ่มออกโทเก้นครับ ก็จะเป็นการออกเลข สำหรับ ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนี้นะครับ เราก็จะได้เลขโทเก้นมานะครับ ให้เราคัดลอกนะครับ ไว้ให้ดีนะครับ เพื่อจะเดี๋ยวจะนำไปใส่ในโปรแกรมนะครับ เลขชุดนี้ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการนำเลขโทเก้นที่เราได้นะครับ มากรอกในโปรแกรม ทำงานที่เมนูผู้ดูแลระบบนะครับ ข้อมูลบริษัท จากนั้นกดแก้ไขนะครับ มาที่หน้าส่งรายงานเข้าไลน์ ที่ ช่องเลข Token นะครับ ให้เราวางไว้ได้เลย จากนั้นก็บันทึกครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการนำเลขมากรอกแล้วนะครับ หลังจากที่เรานะครับกำหนดขั้นตอนการทำงานครบ 9 ข้อแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ ทดสอบ การส่งรายงานเข้าไลน์นะครับ ซึ่ง การส่งรายงานเข้าไลน์นี้ผมต้องตั้งค่า อนุญาตก่อนนะครับ ว่าให้ส่งรายงานเข้าไลน์ได้ และต้องทำ9ข้อนี้ให้ครบถ้วนถูกต้อง จึงสามารถส่งได้นะครับ ติดขัดอย่างไรนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ